สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำผักที่ปลูกแล้วไม่จน หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ เป็นผักที่ปลูกครั้งเดียว เก็บผลผลิตขายได้หลายปีนะครับ เป็นการทำอาชีพเกษตรให้มีรายได้แบบยั่งยืนถาวรนะครับ ปลูกกุยช่ายบนพื้นที่1งาน เมื่อกุยช่ายโตสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ตัดขายส่งแม่ค้า ขนมกุยช่ายในตลาดก็จะมีรายได้ 10,000 ถึง 15,000 บาท นะครับ ทุกๆ 45 วันมีรายได้ ต่อเนื่องตลอดอายุการปลูกเลยนะครับ ถ้าทำดินดีๆ ปลูกครั้งเดียวตัดขายได้อย่างน้อย 3 ปีนะครับ พาท่านผู้ชมเพื่อนเกษตร มาดูต้นพันธุ์กุยช่าย 3 สายพันธุ์ที่สวนธนากรได้เก็บรวบรวมไว้นะครับ เป็นกุยช่ายพันธุ์ตัดใบนะครับ ที่เตรียมไว้ขยายพื้นที่ปลูกสำหรับขายให้กับแม่ค้าขนมกุยช่าย และแม่ค้าทั่วๆไปนะครับ กุยช่าย 3 สายพันธุ์มีความแตกต่างกันอย่างไรจะเลือกปลูกพันธุ์ไหนดีนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อ ท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านใด จะปลูกกุยช่ายตัดใบขายเป็นอาชีพ ก็จะได้เลือกชนิดพันธุ์ที่จะนำไปปลูกได้ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกให้เสียเวลานะครับ เพราะว่าการทำสวนกุยช่ายตัดใบ กว่าจะเก็บผลผลิตขายได้ต้องใช้ระยะ เวลาปลูกนานนะครับ 6 เดือนถึง 8 เดือน ถ้ามีความผิดพลาดในการเลือกต้นพันธุ์ ก็จะต้องรื้อแปลงปลูกใหม่นะครับ เพื่อนเกษตรท่านใดที่จะทำสวนกุยช่ายตัดใบขายเป็นอาชีพ นะครับ ต้องวางแผนการตลาดก่อนนะครับ โดยไปติดต่อแม่ค้าขนมกุยช่ายตามตัวอำเภอหรือในจังหวัดนะครับ หรือจะส่งให้แม่ค้าคนกลางก็ได้นะครับ แต่ราคาก็จะต่ำกว่าไปขายเองนะครับ เริ่มจากกุยช่ายสายพันธุ์ที่1นะครับ เป็นกุยช่ายพันธุ์แต้จิ๋วนะครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากตลาดนะครับ1ซองหว่านเพาะกล้าขยายพันธุ์ตั้งแต่ปี 2561 นะครับ ปลูกดูแลตัดใบขายได้2ปีก็ต้องหยุดไปนะครับ เพราะว่ามีปัญหากุยช่ายพันธุ์นี้แตกกอไวนะครับทำให้ เป็นต้นเล็กต้นฝอยนะครับ เวลาตัดใบขายส่งลูกค้า ก็จะเสียเวลามากในการลอกทำความสะอาดนะครับ แต่รสชาติอร่อยแม่ค้าชอบมากนะครับ ไม่เหมาะสำหรับปลูกตัดใบขายเป็นอาชีพนะครับ ถ้าจะปลูกไว้เพื่อทำขนมขายเอง จะดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมท่านใดจะปลูกกุยช่ายเพื่อการค้าแนะนำให้ซื้อต้นพันธุ์จากสวนจะดีกว่านะครับ ถ้าซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพาะเองเสียเวลานานมากนะครับ ต่อมาเป็นกุยช่ายสายพันธุ์ที่2นะครับ พันธุ์นี้ตัวผมเองได้มาจากสวนกุยช่ายที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เจ้าของไม่ขายต้นพันธุ์นะครับ ได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่2ปีเจ้าของใจอ่อน ก็แบ่งต้นพันธุ์มาให้ 50-60 ต้นนำมาขยายพันธุ์ได้2ปีนะครับ เตรียมขยายเพื่อลงแปลงต่อไปนะครับ กุยช่ายพันธุ์นี้ชื่ออะไรเจ้าของไม่ได้บอกนะครับ ท่านใดรู้จักหรือเคยเห็นคอมเมนต์มาบอกด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ พันธุ์นี้ดีมากนะครับ ต้นใหญ่ใบใหญ่ ใบไม่แข็งทำขนมอร่อยแม่ค้าชอบนะครับ แต่เป็นคนละพันธุ์กับกุยช่ายพันธุ์ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับทำสวนกุยช่ายเพื่อตัดใบขายเป็นอาชีพนะครับ ผลผลิตดีมาก 1 ตารางเมตรจะได้กุยช่ายอย่างน้อย 1 กิโลกรัมนะครับ ขายกิโลละ 50 บาท สุดท้ายเป็นกุยช่ายสายพันธุ์ที่3นะครับ กุยช่ายพันธุ์นี้เป็นกุยช่ายพื้นเมืองแท้ดั้งเดิมเลยนะครับ อายุต้นพันธุ์น่าจะเกิน 80 ปีนะครับ เพราะว่าเจ้าของปัจจุบันอายุ 58 นะครับ มากกว่าคนพูด 2 ปีนะครับ เป็นการทำต่อมารุ่นที่ 3 ต่อจากรุ่นปู่ย่าตายายนะครับ กุยช่ายพันธุ์นี้ไม่มีดอกนะครับ ขยายพันธุ์โดยใช้ต้นพันธุ์ เป็นพันธุ์ที่แม่ค้านิยมชมชอบมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เหมาะมากนะครับสำหรับการทำสวนกุยช่ายแบบมืออาชีพสำหรับกุยช่ายพันธุ์นี้นะครับ แต่ต้นพันธุ์หายากนะครับ เจ้าของรุ่นเก่าไม่ขายต้นพันธุ์นะครับ จึงทำให้มีคนปลูกกันน้อยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามคอมเมนต์มาจองต้นพันธุ์ได้นะครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแบ่งให้ไปลองปลูกกันนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ